เดี๋ยวจะพาเลาะชมบรรยากาศในเมืองแทมป้านะคะ ตอนนี้ปูนากำลังอยู่ที่ใน downtown ของแทมป้านะคะ มองไปทางโน้นนะคะ ก็จะเป็น downtown พี่น้องมองไปทางนั้นพี่น้อง มันก็จะติดกับชายทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น what is area here?
Bayshore Drive.
ไอ้ตรงเขตนี้ก็เรียก Bayshore Drive นะคะ มันก็จะ Drive ไปจนถึงนู่น ตรงถึง downtown นู่น อย่าพาชมบรรยากาศนะคะ ในเมืองใหญ่แทมป้าพี่น้องมาเบิ่งนะคะ บรรยากาศ คนบ้านนอกมาอยู่ในเมืองใหญ่นะคะ วันนี้ก็พาขับรถชมวิวพี่น้องจ๋าชมบรรยากาศสองข้างทางในเมืองใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสามีพาไปเลาะ ไปนั่งรับประทานอาหารเสร็จก็เนี่ยเขาพามาเลาะนะคะอ้าวเนี่ยดูไปเรื่อยๆพี่น้อง พาชมวิวนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ปูนาย้ายมาอยู่ที่เมืองแทมป้านะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่สามีพาขับรถนะคะ ชมวิวแบบนี้นะคะ ปกตินะคะไม่ค่อยได้ขับรถชมวิวส่วนมากก็ ขับมาจากบ้านเก่าแล้วก็มาที่บ้านใหม่อยู่จั่งซี้พี่น้องบ่มีโอกาสได้มาเลาะตอนนี้ก็พยายามนะคะ จัดบงจัดบ้านนะพิจารณาบ้านแล้วก็ช่วงเช้าๆช่วงบ่ายๆก็ออกหาช็อปหาเที่ยวพี่น้องเนี่ยเบิ่งบรรยากาศไปพี่น้องเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นติดอ่าวเม็กซิโกนะคะ แถวนี้นะคะ โอ้ I remember that people walking that here, right? เนี่ยบรรยากาศอะพี่น้องยามมื้อแลงนี่พาลูกพาหลานมาย่างนี่เขาจะออกกำลังกงกำลังกายกันนะ เป็นสถานที่เดินออกกำลังกายที่แบบน่าเดินมากมันยาวเหยียดยาว เป็น I think about 10 miles, right?
Mm-hmm.
That's a long walk. เป็นสถานที่ที่เดินออกกำลังกายแบบยาวเหยียดเลยเนี่ย ช่วงเย็นๆนี่เนาะบรรยากาศดีเลยเนี่ย พาลูกพาหลานออกพาสุนัขออกมาเดินนะคะ อ่ะ เอาพระเอกเข้ากล้องซะหน่อย คนขับรถ <laughs> How much you love me, Daddy?
A lot.
Thank you. I love you a lot too. แม่ปากหวานเด้ปากหวานเด้ผัวข่อยปากหวานปากหวานเด้พี่น้อง Finally, we are here in the downtown of Tampa.
This is my first time take a tour. ดูบ้านโอ้ยมีแต่บ้านหลังงามๆพี่น้อง มันให้ได้ถึงคิดถึงบรรยากาศแถวยุโรปนะแถวนี้นะมันคล้ายๆกับยุโรป I think look like a European country here.
Mm.
Don't you think so?
It's beautiful here.
Yeah, it is. It is beautiful. Look like it's not Tampa area. Look like a somewhere up north of like a New York or New Jersey somewhere.
Maybe California, not New York.
Yeah, really?
Yeah. New York doesn't look like this.
Yeah, like a Long Island, right?
Nah.
Long Beach.
Long Island doesn't look like this.
Really? Yeah. Why you say that?
Because it doesn't.
<laughs>
Not at all.
โอ้ยสวยงามมากสวยงามจริงๆเนาะมันสวยมากเลยนะเนี่ย มันอยู่ในกล้องมันอาจจะไม่สวย แต่ว่าเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยดูแล้วโอ้โหมันสวยมากพี่น้องเอ้ยมึงคุณนะมันเป็นคล้ายๆกับบรรยากาศแถวยุโรปนะพี่น้อง
Going to Davis Island.
มันงามเหลือเกินนะมันไม่เหมือนอยู่แถวรัฐฟลอริดาแถวปูนาอยู่แถวทางเหนือนะมัน โอ้ยช่วงเย็นๆนี่มาแอบเบิ่งหนุ่มพี่น้องเนี่ยหนุ่มเนี่ยเห็นไหมมองไปทางโน้นก็จะเป็น bay นะคะ เป็น bay อ่าวเม็กซิโกนะคะ แล้วก็เรียก Bayshore ตรงนี้ก็จะเป็น Tampa General Hospital อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ
Really?
Yeah, really. แล้วก็ Tampa Convenience Center. Where our home, Daddy?
Where's our home?
Yeah, where our home? Did we get lost?
No. It's Davis Island. This is where the rich people live.
โอ้สามีเขาจะพามาดูบ้านคนรวย พวกเศรษฐีเขาอยู่กันฝั่งนี้ พวกดารานักฟุตบอลอะไรพวกนี้ดูดูดู This is shirt.
I think so.
ก็บอกว่าพวกเบสบอลหรือว่านักฟุตบอล พวกนักกีฬาดังๆนะที่พวกอะไรพวกดารานะคะเขาจะอยู่กันฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นแบบฝั่งบ้านของคนรวยนะคะ What is name Bayshore?
Davis Island.
David Island อันนี้มันจะเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะ เป็นอีกเกาะนะคะ คนละฝั่งกับแทมป้าอุ้ยบ้านหลังนี้น่ารักจังเลย มันแปลกหูแปลกตาดีเราเคยอยู่เมืองเล็กๆเนาะ แล้วก็มาอยู่เมืองใหญ่ๆมันเมืองใหญ่ๆมันดูแล้วมันเหมือนกับไป เหมือนในยุโรปอ่ะ มันเหมือน คนละซีกโลกเลยอ่ะ แล้วบ้านมันก็จะมีหลายลักษณะหลายแบบหลายทรง ดูคละเคล้ากันไปมันเป็นอะไรที่เจริญหูเจริญตาเนาะ มันมีทรงสเปนทรง อะไรมั่งทรงกรีกทรงอเมริกันทรงเอเชีย โอ้มันมีทุกแบบ มันดูแล้วมันเพลินหูเพลินตาดีเอาดูไปเรื่อยๆนะคะอย่าเบื่อนะจะพาไปดู โอ้เดี๋ยวจะออนคะแนนเดี๋ยวดิ
Mm-hmm.
บ้านแถวนี้ก็จะติดกับน้ำกันเยอะ ออนซ่อนต้นบักฮุงเขาพี่น้องเขาจะปลูกต้นบักฮุงต้นบักม่วง มองไปทางไหนก็จะมีต้นมะละกอต้นอันบักฮุงบ่แม่นต้นมะกอกับบักฮุงต้นเดียวกันเนาะต้นบักม่วง ถ้าคนเอเชียอยู่ก็จะมีลำไยมีต้นเงาะอะไรอย่างพี่น้องอุ้ยบ้านหลังนี้งาม ต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ย ชมไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆพาดูพาชมบรรยากาศนะคะ เขาประดับประดาฮาโลวีนกัน ช่วงกลางวันมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ต้องกลางคืนมันถึงจะเห็นเพราะว่าเขาเปิดไฟ This is a bad triangle. It's not good. Oh, it's one water here.
Yep.
This is Tom Brady live here.
I don't know where he lives, but yeah, he lives around here somewhere. It's right on the water.
There we go.
There, that one?
No, I don't know if that's it, but you see the water behind it?
Yeah.
It's probably
Probably somewhere here.
somewhere on this street.
Probably this one. <laughs> เนี่ยพวกบ้านเศรษฐีเขาติดกับน้ำติดกับทะเลเลยนะพี่น้อง Probably that one there. โอ้ยดูสิมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ Ooh, look at this one. Oh, this one. This one is for sale. This one for sale. Oh my God, this one. I love this one. It's like a Bay Point. People <laughs> live on the water like this. That's a new one. That was beautiful, huh? Oh my God, หลังนี้ That's Grand Parade, this one.
I want to go back the other way.
Oh, really?
Park up here.
อันนี้มันจะเป็น park.
How beautiful, huh?
Oh yeah, it is.
Nice views.
It's a private though. It's private property. Oh my God.
His airport. Private airport.
อันนี้สนามบินส่วนตัวนะคะ พวกเศรษฐีเขาเป็น private airport.
Peterborough Night.
เนี่ยนี่สนามบินนะคะ
Back the other way on that street, because this is the street that he lives on.
This one for sale. How much that man?
<laughs>
Oh no, building. The building new home.
A little cracker box is $1 million, man, in this area.
Yeah. เขาบอกบ้า
Well, especially on this side of the street. Like that house right there, I mean, is a couple million dollars.
นแถวนี้
I mean,
เขาบอกบ้านแถวนี้ประมาณ3-4 ล้าน
these are all like 10, 15 million, these houses.
10, 15 million.
Like that one right there.
Oh my God.
Yeah, like these huge houses right here on the bay.
Yeah.
Yeah.
ประมาณ10-15 ล้านบ้าน
10 million.
About 10 million ประมาณ10 ล้านเขาบอก ล้านหนึ่งก็สาม1 ล้านก็ประมาณ32 ล้านบ้านเรา คิดไปคิดดู10 ล้าน Oh my God.
What is this one? This one.
I don't know. I don't remember what it looks like, so I don't know.
What is on the TV?
But it's definitely on this street. These are all like huge money, man. These houses right here. Now we're getting on the canal, so maybe we already passed it. I guess we did. He's like on a canal. His house is on the other side. His house is like right on the bay.
Oh, look at this one. Oh my God, this one is beautiful.
Or maybe it was the other way. Past the airport.
Probably.
Wait.
ทำยังไง
Maybe not. I don't know. We can go all the way around and go back anyway. It was one of them. I don't know which one.
It's okay, Daddy. It's okay, Daddy. There's no house over there. What the heck is that? It's from Tennessee. People can bring the golf cart here and sitting over there. And they have the restaurant over there, Daddy.
Yeah, there's another little place to go, I guess.
Yeah. But I don't know how they can get there. How they can get there? Oh, over there, all the way over there. อันนี้สนามบินนะคะ มันเป็น private jet พวกคนมีกะตังเขาใช้สนามบินอันนี้นะคะ สนามบินส่วนตัวของพวกมหาเศรษฐีเห็นไหมเนี่ยเครื่องบินส่วนตัวเห็นไหมพี่น้องนั่นจอดอยู่นั่นเต็มอยู่นะพี่น้อง private jet พี่น้อง
Peter O'Knight.
อยู่ไอซ์แลนด์นี่แบบนี้มันเป็นอันอยู่สมัยอยู่ไอซ์แลนด์พี่น้อง พวกเครื่องบินแบบนี้เป็นใครอยู่ไอซ์แลนด์น่ะไปเรียนขับเครื่องบินถูกกว่าไปเรียนขับรถพี่น้องเสาร์อาทิตย์นี่คนไอซ์แลนด์เขาเอาเครื่องบินไปขับเล่นกันว่ามันเอารถไปขับเล่นพี่น้องมันเป็นอะไรที่ถูกกับพี่น้อง แต่มาอยู่อเมริกาใครมีเครื่องบินนี่โอ้ยเป็นอะไรที่แบบเลิศมากเลิศมากไอซ์แลนด์มันเป็นอะไรที่ปกติ
Big ships.
อันนี้เป็นท่าเรือนะคะ
Can't get out of here, huh? I'll turn around.
ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร What the heck people doing here?
Boating. There's a boat ramp here, I guess.
Wow, that's packed.
Little beach.
Oh, this beach. People can come to the beach here. The beach is not beautiful. The water is like black. เนี่ยตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเรือบรรทุกแถวนี้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น downtown แล้ว นี่ค่ะพาชมบรรยากาศนะคะ กี่นาทีแล้วว้าว big cargo ship here. นี่ค่ะก็พามาเที่ยวนะคะ พาเที่ยวชมเมืองนะคะ